แปะนอนดึกมาแล้วครับแปะนอนดึกมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องตั้มน้องหิน
ครับผม
สวัสดีบักลา
ครับ
คนอีสานบ้านเฮาคนข้อเดียวกัน
ครับผม
เป็นยังไงมาออกรถเต้นไอ
ว่าออกง่ายครับ สะดวกสบายครับ ราบรื่น
ได้ใส่เงินจักบาทบ่
ศูนย์บาทครับผม
ศูนย์บาท
ครับ
เอารถงามไปใส่เนาะขับฟรีพร้อมซีหามือจังคอยจะจังคอยให้คอยจ่ายเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
เป็นหยังคือได้มาซื้อรถก็ไอ้
ผมเบิ้งหมองไหนก็เบิ้งงามรถบ้านเจ้านะเนาะผมเบิ้ง
มองใดก็บ่งามคือรถเฮา
ครับผม
แถมยังบ่ต้องใส่เงิน
แม่นครับ
ให้ประกันปอไหน
ปอหนึ่งครับ
ให้ปอหนึ่งแถมฟรีไปเลยครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องหนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลเหมือนเดิมนะครับแป้นนอนดึกจัดให้นะครับบาทเดียวไม่ต้องใช้ตังค์เซ็นกี่วัน เซ็นสัญญาไปสามวัน
สามสี่มือครับ สามมือ
สามมือ
อันนี้
สามมือออกรถ
ครับผม
โอเคครับบาทเดียวไม่ต้องใช้ครับขอบคุณน้องตั้มน้องหินขอให้ใช้รถรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขเด้อขอบคุณครับ
ครับ